สวัสดีครับ นี่คือสรุปผลมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ขอบอกว่าสนุกมากๆ วันนี้เรามาสรุปผลพร้อมเกมการชกที่หงแดงเห็นนำมาเล่าฝากเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีไลฟ์สดมวยไทยเจ็ดสีอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงานขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หงแดงมองว่าสนุกเบียดคู่ขี้สูสีจะห่างกันเป็นบางคู่มาที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเนี่ย เพชรประภาพรสอเดชพันธ์ เจอกับศักดิ์นาคาอบจนครพนมร้อยเจ็ด เพชรประภาพรในรอบปีเนี่ยนะ ไรพ่ายชกเก้าไฟเนี่ยชนะรวด ขณะที่ศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม ไอ คิว แต่หายจากสังเวียนมวยไทยไปกว่าเก้าเดือนโอ้โหเกมการชกวันนี้นะสดก็ต้องเพชรประภาพร ส่วนครบเครื่องก็ต้องศักดิ์นาคาเกมการชกเป็นเพชรประภาพรนะชนะน็อกในยกที่สองเราไม่ว่ากันวันนี้ความพร้อมของศักดิ์นาคาดูว่ามาไม่เต็มสูบแต่ถ้ามาเต็มสูบเมื่อไหร่มวยคู่นี้ขอบอกว่าสนุก วันนี้ต้องชมเพชรประภาพรชกได้ดีมากๆมีคุณพ่อเป็นเทรนเนอร์นะคุณพ่อนี่เสมอไหนปอชัยวัฒน์หรือ อ่าบางชาติเป็นนักสู้จากกาญจนบุรี มาที่คู่สอง คู่สองพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะเจอซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนต ร้อยแปด เกมการชกคู่นี้ต้นๆดูอึดอัดมากซุปเปอร์ไบค์นี่ทำได้ดี ถีบขวาวางซ้ายถีบซ้ายวางขวาเป็นนักสู้สรีระรูปร่างดีขณะที่พยัคฆ์ซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องโอ้โหวันนี้ ถือว่าอึดอัดมากๆหนึ่ง สอง สามวันนี้พยัคฆ์ตัวเล็กกว่า กว่าจะคลำหาเป้าเจอกว่าจะเดินเบียดเดินบทเดินชนได้นะก็ต้องรอถึงยกสามยกสามนี่พยัคฆ์ เริ่มที่จะทำได้นะมีหมัดขวาดักต่อยมีหมัดซ้ายดักต่อยเดินเบียดเดินชน ขณะที่ซุปเปอร์ไบค์วันนี้เริ่มหมด ซุปเปอร์ไบค์เป็นมวยอาวุธดีนะเป็นเด็กมีอนาคตตั้งใจฟิตซ้อมสรีระรูปร่างดี วันนี้ แพ้นะขาดลอยท้ายๆทั้งนี้ทั้งนั้นว่าว่าเพราะว่าพยัคฆ์เนี่ยวันนี้มาดีมากๆหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยรู้จักวิธีการชก ปลายปลายนะเบียดบทเบียดบทสุดท้ายเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตขาดลอยท้ายๆมาที่คู่สาม คู่สามเป็นต่อแปะมินบุรีเจอเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญวิทย์ โอ้วันนี้พี่แปะขอบอกว่าใจเย็นมากๆนะสอนลูกศิษย์วันนี้ใจเย็นมากๆเป็นต่อโอ้โหเผื่อจะเดินได้เผื่อจะออกอาวุธได้แต่ละอย่างแต่ละชุดนี่ช้ามาก ขณะที่เพชรสองภาควันนี้ดักบวกขวานะเป็นต่อถึงกับเอียงโอ้โหโอ้ถึงกับเอียงนะเป็นต่อนี่ถึงกับซึมถึงกับเอียงเลยแต่หลังจากนั้นเป็นต่อก็ควบคุมการชกนะถีบซ้ายวางขวาถีบขวาวางซ้าย ในล็อก ล็อกแน่น วันนี้นะเป็นเป็นต่อ ทำได้ดีกว่าปลายๆ เบียดเพชรสองภาคซึ่งเหี่ยวให้เห็นนะ ปลายปลายนี้เหี่ยวให้เห็น สุดท้าย เป็นต่อเบียดชนะคะแนนเพชรสองภาคขาดลอยท้ายๆมาที่คู่เอกโอ้โหคู่เอกเขาบอกว่าสำคัญมากๆฉลามดำนายกเอท่าศาลาเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดแชมป์ช่องเจ็ดร้อยสิบแปด นักชกยอดเยี่ยมช่องเจ็ด เจอเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหนึ่งร้อยสิบเก้า มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งเป็นฉลามดำชนะทั้งสองครั้ง เกมการชกมวยคู่นี้สามยกแรก เพชรสังวานหาไม่เจอนะ คลำเป้าเดินเข้าไปเนี่ยขอบอกว่าฉลามดำเก่งมากๆถีบซ้ายวางขวาถีบขวาวางซ้าย มีดราม่าปลายปลายยกสองนะฉลามอ่าเพชรสังวานบอกว่าเฮ้ยฉลามดำ มึงถอยอย่างเดียวเลยฮะมึงเดินหน่อยสิวะ เดินมาหน่อยเดินมาแลกกันหน่อยโอ้โหพี่ตู่บอกว่าเอ้ยเราไม่เราจังหวะฝีมือ จะไปบวกไปแลกเราจะไปบ้าทำไม เออเราไม่บวกไม่แลกเราฝีมือถีบวางแข้งถีบวางแข้ง โอ้โหบทดราม่าคนดูในเวทีชอบใจมากๆหลังจากนั้นนะโอ้โหเป็นรองเยอะเลยขึ้นมายกสี่ เพชรสังวานสวมหัวใจเสือ ออกไปเดิน เตะเดินต่อยเดินบวกต้นๆโดนไปเยอะเหมือนกันโดนแข้งขวาโดนถีบปลิวไปปลิวมา กัดฟันเดินอ่ะ โอ้มีศอกมีหมัด ฉลามดำโดนแล้วเมา <laughs> ฉลามดำโดนแล้วเมาเว้ยเอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมา โอ้หมดยกสี่เนี่ย เฮฮาปาร์ตี้โอ้โหเสียงกองเชียร์กระหึ่ม ยกห้าเพชรสังวานออกมาเดินอีกอ่ะโอ้โหเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน ฉลามดำเอียงไปเอียงมา กองเชียร์นี่ได้เฮลั่นแล้วโอ้โห ราคานี่ กลับมาเสมอในเสมอกันอะ ทีมงานเพชรสังวานคิดอะไรอยู่ นะทีมงานเพชรสังวานคิดอะไรอยู่ เด็กกำลังทำได้ดี เด็กกำลังเดินออกอาวุธได้ ให้หยุดทำซะอย่างนั้นแหละ เพชรสังวานมันมันเขี้ยวอยู่กูอยากทำเหลือเกินกูอยากเดินเหลือเกินแต่ทีมงานมั่นใจยังไงไม่รู้ ให้บอกไม่ต้องทำโอ้บอกชนะแล้วชนะแล้ว โอ้โหเป็นไง สุดท้ายรวมใบให้คะแนนมาเจ็บใจมาก แพ้ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า อ่ะ โหเสียดายอัดฉีดอัดฉีดเยอะมากๆวันนี้ถ้าเบียดชนเบียดชนจนหมดยกนะ ฉลามดำจะตายอยู่แล้ว โอ้โหวันนี้สุดท้ายนะ เพชรสังวานแพ้ลงมาอย่างน่าเจ็บใจ ขณะที่แพ้มวยคู่นี้นะ ขอบอกว่าถูกใจสะใจคนดูชอบใจแพ้ก็ไม่เป็นไร แพ้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายถือว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้ว วันนี้ต่อยกับยอดมวยนะ ไม่ได้ต่อยกับหมูนะ ฉลามดำยอดมวยนะครับ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยปีหก หกห้า ธรรมดาที่ไหน วันนี้คุณเจอยอดมวยคุณทำได้ดีแล้วตรงตัวไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรส่วนฉลามดำก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆวันนี้ขอชมเลย มวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ห้าคู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสดชกสนุก วันนี้ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนโปรโมเตอร์เดีย สังสรรค์สร้างสรรค์ ทำให้เกมมวยไทยเจ็ดสีกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ยอดผู้ชมหกร้อยคน นาทีนี้หงแดงมองว่าต้องเพิ่มนะ เพิ่มจากหกร้อยคน <laughs> เอ่อขอความเมตตาจากผู้ใหญ่เพิ่มเป็นสักพันคนได้ไหม <laughs> นะอยากให้เป็นสักพันคนให้บรรยากาศมันดูวันนี้มันแน่นมาก คนดูแน่นเวทีนะ วันนี้แน่นมากๆมวยไทยเจ็ดสีพลังศรัทธา กลับมาแล้ว อยากให้ผู้ใหญ่นะ ช่วยเมตตาเพิ่มอีกสักสี่ร้อย <laughs> อันนี้จาก Hongdangsurin เป็นข้อมูลส่วนตัวนะ เป็นข้อมูลส่วนตัวซึ่งหงแดงเคยนำเสนอ ให้ เอ็ม ดี ท่านได้ได้รับทราบรับฟังมาแล้ว เอ็ม ดี ท่านก็ฟังแล้วก็นำไปพิจารณาสุดท้ายได้มาที่หกร้อย ก็ขอบคุณ เอ็ม ดี นะที่เมตตาถ้าจะเมตตาอีกหน่อยก็ต้องเพิ่มอีกสักสี่ร้อย มวยไทยเจ็ดสีมาแล้วทำเพื่อแฟนมวย ของเรานี่มวยไทยเจ็ดสีเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว วันนี้เวลาหมดหมดเวลานี่คือสรุปผลมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ยี่สิบห้าสนุกมากๆวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ